ไม่เรื่องมากไม่มากเรื่อง ลดภาระทางใจได้มากมาย มีชีวิตที่เรียบง่าย ยิ้มง่าย หัวเราะง่าย มีความสุขง่าย สบายใจง่าย ชีวิตของคนเราไม่ต้องการอะไรมากมาย สุดท้ายก็แค่มีความสุขได้ในทุกวัน ทุกข์บ้าง สุขบ้างก็เข้าใจ แต่เลือกที่จะสุขให้มากกว่าทุกข์ก็แล้วกัน ต่างกันที่ใจครับ สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ มีคนมักถามว่าพระพุทธเจ้าให้สันโดษใช่ไหม ถ้าใครตอบว่าใช่ก็ต้องตอบว่าผิดครับ ถ้าเป็นการให้คะแนนก็คือเป็นศูนย์หรือถ้าจะให้ดีก็ให้แค่ผ่าน 50% ทำไมเป็นอย่างนั้น นี่แหละที่ต้องให้รอบคอบ ขอบอกสั้นๆว่าต้องแยกแยะออกให้ชัดว่าพระพุทธเจ้าให้สันโดษในเรื่องไหน หรือไม่ให้สันโดษในเรื่องไหน พระพุทธเจ้าให้สันโดษในสิ่งเสพ หรือในวัตถุบำเรอความสุข แต่พระพุทธเจ้าให้ไม่สันโดษในกุศลธรรม หรือพูดให้คนยุคนี้เข้าใจง่ายขึ้นว่า ให้ไม่สันโดษในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม เพื่อรวบรัด ก็ยกคำตรัสของพระพุทธเจ้ามาให้ดูกันเลย เอาข้อหลังคือไม่สันโดษในกุศลธรรมก่อน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าที่พระองค์ตรัสรู้นั้น ภิกษุทั้งหลาย เรารู้เข้าถึงคุณของธรรมสองประการคือ 1. ความเป็นผู้ไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลาย 2. ความเป็นผู้ไม่ละย่อในการบำเพ็ญเพียร หมายความว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะไม่สันโดษในกุศลธรรม ต้องเน้นว่าในสิ่งที่ดีงามในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์แล้ว ท่านไม่ยอมให้สันโดษเป็นอันขาด ถ้าเป็นกุศลธรรมแล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยให้สันโดษเลย ถ้าสันโดษในกุศลธรรมก็คือประมาทนั่นเองครับ เป็นอันว่าหลักความไม่สันโดษในกุศลธรรมนั้นชัดเจนแล้ว เราก็มาดูคำว่าสันโดษบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ตรัสแก่พระภิกษุในหลักที่ว่า อริยวงศ์สี่ ว่า 1. ภิกษุสันโดษในจีวร ตามมีตามได้ 2. ภิกษุสันโดษในบิณฑบาตตามมีตามได้ 3. ภิกษุสันโดษในเสนาสนะ ตามมีตามได้ 4. ภิกษุเป็นผู้ยินดีในปหานะและภาวนา ข้อ 4 หมายความว่าพอใจใส่ใจเพียรพยายามในปหานะ คือการละอกุศลและในภาวนา คือการเจริญภาวนาเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้พระภิกษุสันโดษในวัตถุเสพสิ่งบริโภค จีวร เครื่องนุ่งห่ม บิณฑบาต อาหาร เสนาสนะ ที่อยู่อาศัย สันโดษมา3ข้อ พอถึงข้อที่4 เปลี่ยนเป็นว่าให้เอาใจใส่เพียรพยายามละอกุศลและเจริญกุศล เพื่อจุดหมายคือจะได้บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ ข้อที่4นี้ก็คือข้อที่ให้ไม่สันโดษในกุศลธรรมนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหลักอริยวงศ์สี่นี้จึงบอกอะไรอะไรหลายๆอย่าง ความไม่สับสนในกุศลธรรมเป็นหลักใหญ่อยู่ในขั้นปฏิบัติการที่จะให้บรรลุจุดหมาย ความสันโดษในสิ่งเสพเป็นข้อปฏิบัติขั้น บุพภาคของความไม่สันโดษในกุศลธรรมนั้น หมายความว่าความสันโดษในวัตถุในของกินของใช้สิ่งเสพบริโภค เป็นการเตรียมชีวิตความเป็นให้เอื้อ ให้พร้อมที่จะเดินหน้าก้าวไป กับความไม่สันโดษในกุศลธรรม พูดอีกอย่างหนึ่งว่า ความสันโดษในวัตถุเป็นธรรมย่อย ที่มาสนองงานมารองรับหรือมารับใช้ความไม่สันโดษในกุศลธรรม ถามว่าสันโดษในสามข้อแรกสัมพันธ์กับสิ่งที่ทำในข้อสี่อย่างไร ทำไมจึงสันโดษ เพราะว่าสันโดษเป็นตัวอ้อมหรือช่วยสงวนเวลาแรงงานความคิดไว้ ถ้าภิกษุไม่สันโดษในจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคือไม่สันโดษ มัวยุ่งกับการหาอาหารอร่อยๆฉัน มัววุ่นวายอยู่กับการหาสิ่งของเครื่องใช้ฟูมฟาย มัวหมกมุ่นกับวัตถุบำเรอความสุข 1. เวลาก็หมดไปกับการหาเสพสิ่งเหล่านี้ 2. แรงงานก็หมดไปเพราะมัววุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้ 3. ความคิดก็หมดไปกับการคุ้นคิดหาทางให้ได้สิ่งเหล่านี้มาเสพ เลยไม่เป็นอันได้เพียรพยายามเจริญสิกขาทำหน้าที่ แต่เมื่อภิกษุสันโดษในปัจจัยสี่ เวลาก็เหลืออยู่ แรงงานก็เหลืออยู่ ความคิดก็เหลืออยู่ ก็เอาเวลาแรงงานและความคิดนั้นมาระดมทำกิจหน้าที่ของตน ดังนั้นทั้งสันโดษและไม่สันโดษจึงมาออกผลที่ความเพียร นอกจากนั้นยังใจสงบสบาย ไม่ห่วง ไม่พะวักพะวง ในเรื่องวัตถุหันมุ่งหน้าทำกิจหน้าที่และสร้างสรรค์ความดีต่างๆได้อย่างแน่วแน่เต็มที่ โดยมีความสุขด้วย ตอนนี้สันโดษก็มีผลครบตลอดตามวัตถุประสงค์ คฤหัสถ์ก็เช่นกัน ถ้าไปมัววุ่นวายอยู่กับการแสวงสิ่งเสพบำรุงเริง อย่าหาความสุขส่วนตัว ก็จะหมดเวลา หมดเรี่ยวแรง หมดความคิดกับเรื่องเหล่านั้นจนไม่เป็นอันปฏิบัติ หน้าที่หรือทำงานสร้างสรรค์ หน้าที่งานการสร้างสรรค์ที่เพิ่งทำก็ไม่เป็นอันทำ อย่างน้อยก็ย่อหย่อนแถมล่อแหลมต่อการจะทำการแสวงหาโดยทุจริตอีกด้วย การทำความดีทำประโยชน์สูงส่ง แม้กระทั่งบรรลุโพธิญาณ เป็นไปไม่ได้ถ้ามัวสันโดษในกุศลธรรม โดยไม่สันโดษในวัตถุเสพครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ